หลังจากที่พระพิสุเกเรื่องเนน้อยก้าวขึ้นฝั่งประเทศไทยทางด้านจังหวัดหนองคายก็ได้พากันเดินลัดเลาะฝั่งแม่น้ำโขงมาเรื่อยเรืในวันนั้นทั้งสองยังไม่ได้แยกทางกันเพอตั้งแต่ก้าวขึ้นจากฝั่งแม่น้ำโขงก็เป็นเวลาโพเพแล้วจึงจำเป็นต้องเดินทางไปด้วยกันก่อนสักพักทั้งสองข้ามจากฝั่งลาวมาขึ้นฝั่งไทยตรงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย แล้วทั้งสองก็เดินลัดเลาะเลียบฝั่งมาเรื่อยๆจนเข้าเขตอำเภอโพนพิสัยก็เป็นเวลาเมื่อค่ำพอดีจึงพากันพักปักกดอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขงนั้นนี่คืนนั้นเป็นช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นฤดูหนาวรู้สึกว่ามีความหนาวเย็นเป็นพิเศษจึงต้องได้พากันก่อไฟผิงกันทั้งคืนพอรุ่งเช้าทั้งสองก็ตื่นลุกปินบาดซึ่งหมู่บ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้จากที่พักปักกดมากนัก ซึ่งอาหารที่ชาวบ้านใส่นั้นก็บริบูรณ์สมบูรณ์ดีชาวบ้านในแถบนี้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นอย่างดีพอเห็นพระสันจรจาลิกทุดงผ่านมามาบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวบ้านก็ต่างพากันแห่แหนมาใส่บาตรกันอย่างมากหน้าหลายตาอาหารในการขบการฉันยังไม่อดไม่อยากมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ดีพอเสร็จกิจจากบิณฑบาตในหมู่บ้าน พระสงฆ์ทั้งสองก็ได้ออกจากหมู่บ้านหาที่พักในการฉันพัะทหารเช้าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรการพิจารณาอาหารก่อนการกบการฉันนั้นก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทั้งสองปฏิบัติกันมาอย่างไม่ตกไม่ขาดพิจารณาอาหารที่ได้มาจากเมือของชาวบ้านที่มีน้ำใจใส่บาตรให้ตนนั้นได้รบได้ฉันพิจารณาถึงสรรพสัตที่ต้องสละชีพ มาเป็นอาหารเพื่อให้มนุษย์อย่างพวกเราเราได้ดำรงร่างกายสังขารอยู่ได้พิจารณาถึงรสชาติของอาหารไม่ให้จิตนั้นไปยึดติดกับรสชาติของอาหารนั้นได้ฉันก็เพื่อประทางร่างกายให้ดำรงสังขารอยู่ต่อไปได้เพื่อว่าร่างกายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสาธุชนต่อไป เมื่อพาตุดงทั้งสองเดินมาถึงตัวจังหวัดหนองคายก็ามาถึงวันที่ต้องแยกทางกันเดินปิกษูดหนุ่มพันก็ต้องหันหน้าไปสู่ภูมิลำเนาที่อยู่จังหวัดนครราชะสีมาส่วนเนนน้อยก็ต้องเดินมุ่งหน้าเลาะเลียบปังโค้งไปมุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือชีวิตคนเราเกิดมาก็เพื่อพบเมื่อถึงวันเวลาก็ต้องเดินแยกจากกันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกทั้งสองเข้าใจในศัจธรรมนี้ดี มีแค่เพียงความทรงจําและความห่วงใยให้กันและกันภายในจิตภายในใจของพี่สุนุมพันธุ์รู้สึกสงสารเนนน้อยมากที่ต้องเดินจาาลิกทุดงคนเดียวเพียงลางําพังเพื่อเดินขึ้นไปทางภาคเหนืออุปสรรคฝากหนามพยันอันตรายที่รออยู่ข้างหน้านั้นไม่รู้ว่าเนนน้อยจะเจออะไรบ้างด้วยความผูกพันของท่านทั้งสองเป็นดังพี่ชายและน้องชายถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มือนตอนจำพรนษาอยู่ในถรร้ำบนภูเขาควายแห่งสปปลาวพระทุดงทั้งสองเมื่อแยกจากกันที่ตัวจังหวัดหนองคายแล้วต่างคนต่างก็ไปในทิศทางของใครของมันภายในใจของพิกษุนุมพันมีความชื่นชมในตัวเนนน้อยที่มีความแก้วกาและอาจฐานเนนน้อยอายุเพียงสิบกว่าปีเดินทางคนเดียวลำพัง จิตใจของเนนน้อยมีความเด็ดเดี่ยวและอาถารนหัวใจของเนนน้อยยิ่งใหญ่กว่าผู้ใหญ่หลายคนเลยทีเดียวเมื่อเนนน้อยได้เดินแยกทางกับพระพิสุนุมพันธ์แล้วก็เดินลัดลอะตามแม่น้ำโขงไปทางอำเภอท่าบอ่อผ่านอำเภอสีเชียงใหม่และอำเภอสังคม ค่ำไหนก็นอนที่นั่นในสมัยนั้นทางฝั่งประเทศลาวยังมีการสู้รบและเกิดสงครามม้ามันกันอยู่ส่วนทางด้านฝั่งไทยนั้นบางพื้นที่ก็มีกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ไทยที่แอบแฝงตัวอยู่ในชุมชนบ้างอยู่ในป่าบ้างฝ่ายปกครองกันบ้านกันเมืองก็มีการละแวดระหวังและระแวงกันอยู่ตลอดเวลามีอยู่วันหนึ่งเนียมน,น้อยเดินมาถึงเขตอำเภอสังคม เด้มาพักปักกฏอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งใกล้ๆกับริมแม่น้ำโขงระหว่างที่เนนน้อยพักปักกฏอยู่นั้นก็มีความรู้สึกว่ามีคนมาแอบจ้องมองอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีความสนใจอะไรกับมันมากนักแม้จะตกเวลากลางคืนเนนน้อยก็ยังรู้สึกว่ามีคนผัดเปลี่ยนเบียามมาแอบซุ่มดูตัวเองอยู่ตลอดทั้งคืนครั้นก็ถึงเวลาช่วงประมาณตีสองเศษก็มีชายสามคน แต่งตัวคล้ายๆกับชุดทหารมีอาวุธครบมือเดินตรงมาหาตนที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ภายในกฎนั้นพอทั้งสามคนเดินมาถึงก็ได้ตะโกนเรียกคนที่นั่งหลับตาอยู่ในท่าน,นั่งสมาธิให้ตื่นขึ้นมาเคว้นก่อนชายสามคนนั้นมีท่าทางดุหลายไม่มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาเลยพูดจาคมขู่ต่างๆนานา,นาชายอีกคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง ก็เล็งปืนไม่ยังเนนน้อยเหมือนพร้อมที่จะเหนี่ยวไกลได้ทุกเวลาหากว่าเนนมีการขัดขืนหรือต่อสู้เนนน้อยคือผู้แปลกหน้าสำหรับชายทั้งสามคนนี้ชายคนหนึ่งดูท่าทางคล้ายๆกับเป็นหัวหน้าเดินเข้ามาใกลใใ้ๆตัวเนนน้อยแล้วเอามือจับที่ผ้าที่วอร์ดกระชากเนนจนล้มลุกคุกคานชายคนนั้นพูดจาคมขู่สอบถามเล่ากับว่าตนนั้น เป็นผู้หลายค่าคนยังไงอย่างนั้นแม้จะยกเหตุผลว่าตนนั้นเป็นเพียงแค่เนรน,น้อยที่เดินตูดงมาจากประเทศลาวที่จะเดินมุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือเพื่อไปกราบนมัรสการครูบาอาจารย์แต่ชายทั้งสามคนนั้นก็ไม่เชื่อกับคิดว่าตนนั้นเป็นสายที่ปลอมตัวมาปลอมตัวมาอยู่ในข้าพระเหลืองแม้ตนจะพูดอย่างไรจะพูดยังไงพูดถึงเหตุผลต่างๆนานา,นาชายทั้งสามคนนั้นก็ไม่เชื่อ กลับที่จะข่มขู่ทำลายเอาให้ถึงตายถ้าหากว่าตนนั้นไม่พูดความจริงไม่ว่าชายทั้งสามคนนั้นจะเขี้ยวเข็นอย่างไรเนน้อยก็ยังยืนยันตัวตนว่าตนเองนั้นเป็นแค่เพียงพระธุดงเดินจาลิทธุดงมุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือเพื่อที่จะไปการาบนวัสการหลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปังพระในสมัยนั้นไปสุธิที่มีประจำตัวพระสงฆ์เนน้อยก็ไม่ได้ติดตัวเลยสักไป เอกสารใดๆที่ยืนยันตัวตนว่าตัวเองนั้นเป็นคนไทยนั้นก็ไม่มีเลยเมื่อเข้นความจริงอย่างไรเนยน,น้อยก็ยังยืนยันคำเดิมสันดานของคนถอยก็เริ่มคำเลบเสบสารเมื่อเข็นความจริงไม่ได้ดั่งใจตัวเองจึงสั่งให้ลูกน้องเข้ามาขนตัวถอดผ้าสบงชีวอนออกจนหมดจนเหลือแต่ตัวล่นจอนแม้ชายทั้งสามคนนั้นจะรู้ว่าเนยน้อยเป็นเพียงแค่เด็กอายุแค่เพียง1 3 1 4ขวบเท่านั้น แต่ก็ยังจับพยายามเขี่ยวเข็นเอาความจริงให้ตรงกับใจตัวเองให้ได้จึงคิดที่จะทรมานด้วยวิธีทางทหารโดยให้ลูกน้องอีกคนยืนถือปืนชี้ตัวเนน้อยไม่ให้มีการขัดขืนต่อสู้แล้วให้อีกคนตักเอาน้ำที่สกปรกอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นมาเทราดตัวเนน้อยอากาศที่หนาวเหน็บในเดือนธันวาคมก็หนาวพอตัวอยู่แล้วนี่เล่นเอาน้ำเย็นๆมาเทราาตัวกันอีก ก็เพิ่มความหนาวเข้าไปอีกเท่าตัวร่างกายที่เปื่อยเป๋าล่อนจนยื้นหนาวสะท้านอยู่ทำกลางสายตาของสามคู่ที่ยืนมองดูด้วยความสั์ใจแทนที่จะมีความเมตตาสงสารต่อเด็กกับพากันยืนหัวเราะย,ะเยะ่เย้ยเย้ยหยันและใช้คำพูดที่ถากถางตัวเนนน้อยแม้ตัวเองจะถูกกระทำเหยียงผู้ร้ายฆ่าคนแต่ด้วยใจที่สงบและตั้งมั่นแล้วก็ไม่มีความหวาดหวัน่น หรือสะทกสะท้านหวาดกลัวแต่อย่างใดจึงอดทนคงใจไว้ได้ในสถานการณ์ที่บีบคั้นชายทั้งสามคนนั้นเมื่อเห็นเน้นน้อยมีความอดทนสูงแทนที่พวกมันจะคิดสงสารพวกมันกับคิดว่าเป็นทหารสายลับที่ฝึกมาเป็นอย่างดีมีความอดทนสูงและไม่กลัวตายทนต่อความทุกข์ทรมานต่างๆได้เมื่อทำแค่นี้พวกมันก็ยังไม่ได้ความจริงพวกมันก็เพิ่มความหนักหน่วง ในการทรมานเข้าไปอีกผู้เป็นหัวหน้าทั้งเตะทั้งถีบเนรน้อยจนล้มฟุบลงกับทียังไม่หนำใจยังสั่งให้ลูกน้องเอาพันท้ายเปื่ทุบตีจนเนรน้อยนั้นสลบไปในข่าวนั้นหลวงปู่ได้เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า ได้สลรุไปถึงสองวันเต็มๆพอรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกว่าปวดเล้าไปทั่วร่างกายใบหน้าพกช้ำบวมเป่งจนตานั้งปิดไปข้างหนึ่งปากก็แตกฟันก็หักไปสองซี่ร่างกายเปื่อยเปล่าล่อนจอนมีแต่รอยฟกช้ำไปทั่วสะพางกายเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัสจนไอกระอักออกมาเป็นริ่มเลือดด้วยอาการช้ำหนพอตั้งสติได้ก็ลูบคำดูแขนดูขา ว่าส่วนไหนบ้างที่แตกที่หักเมื่อรู้และแน่ใจว่าไม่มีส่วนไหนที่แตกหักก็ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นแม้จะเจ็บปวดรดล้าไปทั่วสพางกายก็ตามก็ต้องยอมอดทนกัดฟันพยุงตัวลุกขึ้นให้ได้มองหาผ้าสบงจีวรเพื่อที่จะเอามาคลุมห่มกายก่อนที่จะมีใครมาเห็นความอุจจารตาติดเปลือยกายล่นจ้อนอยู่อย่างนี้เดินค้นหาผ้าอยู่สักพักใหญ่ๆก็ได้ผ้านั้นกลับคืนมาจนครบ บางผืนก็ถูกโยนไว้บนต้นไม้ก็ต้องยอมปีนป่ายขึ้นไปเอาบางผืนก็ถูกโยนทิ้งบ่อน้ําสกปรกก็ต้องเอามาซักมาล้างมาล้างคาบสกปรกนั้นแล้วเอามาตากให้แห้งซะก่อนหลวงปู่เล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่ายังโชคดีที่พวกโจรน,นั้นไม่เอาผ้าสบงจีวรไปเผาทิ้งหรือว่าฉีกทําลายไปไม่งั้นคงจะได้นุ่งใบไม้กันเย่างกับคนป่าอย่างแน่นอนลูกศิษย์ลูกหา เคยถามหลวงปู่ว่าทำไมชายทั้งสามคนนั้นถึงปล่อยให้นอนสลบยที่ภูเขาแห่งนั้นไม่พามาสอบสวนในกลุ่มในกองของตัวเองอีกครั้งหลวงปู่ท่นานก็บอกว่าเขากค,คงคิดว่าเราตายไปแล้วเขาก็าเลยปล่อยเราทิ้งไว้ตรงนั้นปล่อยให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าไป โชคชะตาบาลิขิตหรือวิบากกรรมใดข้าพระพุทธเจ้าจะขอชดใช้ในชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะไม่จองเวรจองกรรมต่อกันอีกจนชั่วนิรันด์นี่คือคำสัตย์จริงจากใจของเนนน้อยที่กำลังพยุงล่างอันปวดรล้าจากการกระทำของผู้มืดบอดเปรียบเสมือนเจ้ากรรมนายเวนที่ตามมาทวงหนี้ทวงกรรมเมื่อถึงเวลาใชา้ก็ต้องใช้ให้เขาไปโดยไม่คิดขัดขืน ใช้เขาไปแล้วก็ถือว่าเราจบกันไม่ยึดติดยึดมาเป็นอารมณ์เพื่อมาสร้างพบสร้างชาติต่อไปหลังจากที่เนนน้อยฟื้นตื่นขึ้นมาจากการสลบสไลดยภายในที่ระบมจนธาตุไปนั้นลวนไปหมดก็เกิดอาการไข้าตามมามีไข้สูงตัวร้อนร่างกายหนาวสั่นสร้างความทุกข์ทรมานทางกายเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเนนน้อยผู้น่าสงสาร นอนหนาวสั่นอยู่คนเดียวเพียงลําพังภายในป่าใกล้ๆกับริมฝั่งโขงไล่คนเดียวแลดูแลไข่จะลุกขึ้นมาก่อไฟผิงร่างกายสังขารก็ประยุงตัวไม่ไหวหน้าตาที่ปูดบวมดวงตาที่ห่อด้วยเลือดมองไปทั้งไหนก็ฟ้าฟางไปหมดเปรียบเสมือนกําลังนอนรอความตายเมื่อทําอะไรบังคับร่างกายสังขารให้ประยุงตัวลุกขึ้นไม่ได้เน่นน้อยจึงกําหนดจิตใจ ใ้จุดจออยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูกเพราะตอนนี้คงเหลืออยู่แค่ส่วนเดียวที่เคลื่อนไหวได้นั่นก็คือลมหายใจที่เข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลาอาวัยวะอื่นๆนั้นขยับได้เพียงนิดเดียวก็ปวดล้าวไปทั่วร่างกายสร้างความทุกข์ทรมานแก่ร่างกายสังขารองแสนสาหัสแต่จิตใจก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ในธรรมไม่หวั่นไหวกับอาการทุกข์ของสังขาร ให้เวทนาขันเมันทำงานของมันไปไม่ใส่ใจปุ่มแต่งจนตกเป็นท่าในความทุกข์จิตให้มันทำงานเป็นผู้รู้รู้ว่าทุกข์แต่ไม่ยึดติดกับทุกข์ไม่เอาทุกข์นั้นมาเป็นอารมณ์เน้นน้อยพิจารณาว่าร่างกายสังขารของมนุษย์โลกนี้มันคงเป็นอย่างนี้มีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตายเมื่อตอนนี้มันถึงข่าวเจ็บต่อไปมันก็ถึงข่าวตาย เมื่อความตายมันรออยู่ตรงหน้าเราจะเสียเวลารอมันอยู่ทำไมในเมื่อมันไม่รักดีมันอยากจะตายก็ปล่อยมันไปเสียเมื่ออยากหายเจ็บมันก็จะยิ่งเจ็บเมื่อร่างกายสังขารนี้มันควบคุมไม่ได้บังคับให้มันหายเจ็บมันก็บังคับไม่ได้ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้ก็ต้องยอมปล่อยมันไปจะตายก็ปล่อยให้มันตายเสียจะมัวมาทุกทรมานให้มันเสียเวลาอยู่ทำไม เมื่อวางใจได้เช่นนี้เนียนน้อยก็กำหนดจิตกำหนดใจจ้องดูลมหายใจที่กำลังเข้าออกอยู่กับที่ปลายจมูกเมื่อถึงเวลาของมันมันจะหยุดเดินตรงไหนตอนไหนเนียนน้อยเพ่งดูลมหายใจอยู่อย่างนั้นจนจิตรวมเป็นหนึ่งเกิดแสงสว่างโอภาสสว่างจ้าขึ้นมาแสงสว่างนั้นมีความชุ่มเย็นซาบซ่านร่างกายเบาหวิวคล้ายกับปุยนุน่นความเจ็บปวดที่มีอยู่ก่อนหน้านั้น หายไปปานปิดทิ้งไม่หลงเหลือความเจ็บปวดเลยแม้แต่เพียงเศษเสี้ยวเท่าเม็ดสายนึกถึงนึกหาความเจ็บปวดนั้นก็หาไม่เจอมีแต่ความเบาสบายอยู่ในทุกขณะจิตเมื่อเนรน้อยรู้ว่าตัวเองนั้นหายเจ็บหายปวดแล้วจึงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นเพื่อที่จะลองดูว่ายังมีตรงไหนที่เจ็บที่ขัดอยู่บ้างหรือเปล่า พอลุกขึ้นได้ก็ลองเดินดูก็รู้ว่าไม่มีที่ไหนมันเจ็บมันปวดอยู่เลยแต่พอหันหลังกลับมาเพื่อที่จะกลับมาที่กฎก็ปรากฏว่าเห็นเนรูปหนึ่งนอนนิ่งอยู่ภายในกฎของตัวเองจึงได้รีบเดินกลับไปดูด้วยความแปลกใจว่าเนนที่ไหนมานอนอยู่ตรงนี้แต่พอเปิดมองกดดูเท่านั้นเนนที่นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นก็คือตัวเองนั่นเองแม้จะเห็นเช่นนั้น เน่น้อยก็ไม่มีความตกใจใดๆเกิดขึ้นยังมีสติตั้งมั่นดีอยู่ตลอดเวลายืนพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองที่นอนแน่นิ่งอยู่ภายในกฎนั้นเน่น้อยได้พิจารณาว่านี่สินะที่พระพุทธองค์ท่าทนได้เคยกล่าวไว้ว่าที่เรามาก็มาเพื่อพบพบแล้วก็ต้องจากกันพบเพื่อจากที่แท้จริงก็คือสิ่งนี้นี่เองการเกิด ือการพบกันของรูปและนามชั้นใดการตายก็คือการจากกันของรูปและนามชั้นนั้นรูปก็คือร่างกายสังขารที่นอนแน่นิ่งอยู่ภายในกฎนั้นส่วนนามก็คือดวงจิตดวงวิญญาณที่กำลังยืนดูรูปอยู่ตรงนั้นเีน็ดน้อยเกิดสภาวะแยกรูปแยกนาม จนเห็นความจริงชัดเจนอย่างแจ่มแจ้งเมื่อจิตได้พิจนารณาจนเป็นที่พอใจแล้วจึงได้ลองกลับสู่ร่างกายสังขารน,นั้นดูพอล้มตัวนอนลงในท่าเดียวกันกับร่างสังขารก็าปรากฏว่ารูปและนามไดประสานกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพอทุกอย่างกับเข้าที่ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นก็กลับขึ้นมาทันทีทันใดทุกจากทางกายก็แสดงผลขึ้นมาให้เห็น เมื่อเนรหน้อยรู้และเข้าใจในการทำงานของาธาตุขันก็ค่อยๆปรยุงตัวลุกขึ้นมาแม้จะมีความเจ็บปวดอยู่บ้างแต่จิตใจถูกแยกออกไปเป็นเพียงแค่รู้เท่านั้นรู้ก็เพียงสักแต่ว่ารู้แต่ไม่ปรุงแต่งความเจ็บปวดรวดล้าวเป็นอาการแค่เพียงทางกายแต่ทัางจิตใจไม่ทุก ไม่เดือดร้อนกับมันอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราทาั้งๆที่เราทำความดีแต่ว่าผลของมันนั้นได้เกิดขึ้นกับเราแล้วเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ความเล่าร้อนนั่นก็แสดงว่าเราได้ใช้หนี้กรรมกับเขาไปแล้วชาตินี้เราไม่ได้ทำกับเขาชาติก่อนเราก็คงทำกับเขาไว้เมื่อเขามารับผลของเขาคืนก็คืนเขาไปตามอัธยาศัยก็ถือเสียว่า เราได้ใช้เขาคืนไปแล้วไม่คิดไม่ติดใจอะไรให้มันเป็นกรรมต่อกันอีกเนนน้อยนอนรักษาตัวเองอยู่เป็นอาทิตย์จนร่างกายนั้นเริ่มดีขึ้นผิดไข้ที่ค่อยๆเบาบางลงความเจ็บปวดทางร่างกายก็คงมีบ้างเพียงเล็กน้อยพอทนได้เมื่อร่างกายของเนเนน้อยดีขึ้นก็เตรียมตัวออกเดินทางจาลิกิตลงมุ่งหน้าสู่ทางภาคเหนือ เรื่องราวในตอนนี้เคยมีลูกศิษย์ลูกหาถามหลวงปู่ว่ากเก่าในชาติใดของหลวงปู่ที่ทำให้หลวงปู่นั้นต้องมาเจ็บปวดทวุดขล้าอยู่อย่างนี้ถูกทำร้ายจนเกลียนตายแค่ความเข้าใจผิดนิดเดี่ยวแต่หลวงปู่ท่านก็ไมา่ได้เล่าให้ใครฟังถึงเรื่องราวกำก่าในอดีตชาติมีแต่เพียงหลวงปู่ท่านได้พูดไปเปยว่าชาติก่อนนั้นก็ทำกับเขาไว้แบบนี้ ชาตินี้เขามาเอาคืนก็คืนให้เขาไปไม่ติดใจเอาความไปฟ้องศาลที่ไหนหรอกพูดจบทันก็หัวลราะเพราะเจตนาของหลวงปู่ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือสาธุชนที่ไปนั่งฟังธรรมไปยึดติดกับเรื่องราวในอดีตเพราะเรื่องราวในอดีตนั้นมันไม่ได้ช่วยพาเราข้ามพ้นวัฏฏสงสารนี้ได้มีแต่จะพาจิตใจให้ไปยึดติดยึดมั่นกับเรื่องราวที่ผ่านมา เลยกลายเป็นเรื่องเสียเวลาที่ไม่ควรจดจําระหว่างที่เนยน้อยเตรียมตัวจะออกเดินทางจากลิกทุดงต่อไปนั้นก็มีชายสองคนมาดม้อมลอมมองมองแอบซ่อนอยู่กับพุ่มหมายซึ่งไม่ไกลจยยากที่ปรากฏของเนยน้อยนักพอได้จังหวะชายสองคนนั้น ็ได้เปิดเผยตัวออกจากพุ่มไม้สะพายปืนมาคนละกระบอกเดินตรงมหาเนนน้อยด้วแววตาท่าทางท,ที่เศร้าส่อยในตอนแรกที่เนนน้อยมองเห็นก็นึกว่าใช้สองคนนี้จะกลับมาทำลายตนอีกครั้งจึงได้แต่นั่งทำใจรอคอยความตายที่มัจุราสองคนนี้จะมอบให้แต่พอใช้สองคนนั้นเดินมาถึงต่างคนต่างก็คุกเข่าลงแล้วก็ก้มลงกราบคนละสามครั้ง อมกับยื่นดอกบัวที่อยู่ในมือคนละคู่มายื่นให้เนนน้อยแล้วชายคนหนึ่งก็เอ่ยปากขึ้นมาว่าเนนครับพวกผมมาขอขมาครับขอขมาเรื่องอะไรลิโยมที่หลายวันก่อนพวกผมได้ทำร้ายเนยนนะครับอ๋อพวกโยมนี่เองนือใช่ครับพวกผมไม่อยากทำร้ายหรอกแต่หัวหน้าสั่งการขัดขืนไม่ได้ครับไม่เป็นไรหรอกโยมผมเอาสิกรรมให้ แล้วหัวหน้า,ายมไปไหนไม่มาด้วยหรืออ๋อเออหัวหน้าของพวกผมแกตายแล้วครับเอาเป็นอะไร,ะไรตายเหรอโยมไม่รู้แกเป็นอะไรแกคิดอะไรก็ไม่รู้แกยิงตัวตายครับด้วยความกลัวตายของชายทั้งสองคนนี้กลัวว่าจะเป็นอย่างหัวหน้าของตนจึงได้พากันดั้นด้นรีบมาขอข้ามาเนนน้อยแม้ทั้งสองจะไม่มีความตั้งใจเจตนาที่จะทำร้ายเนนน้อย แต่ก็ไม่กล้าขัดคืนคำสั่งผู้เป็นหัวหน้าเพราะถ้าไม่ทำตัวเองนั่นแหละจะตายแทนจึงจำใจทำไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแม้จะรู้ว่าไม่ถูกต้องก็าตามแม้ในตอนนั้นที่พาการลงมือกระทำไปแล้วแต่พอกลับไปถึงฐานถึงบ้านก็ไม่เคยกินอิ่มนอนหลับรือสักวันนึกถึงแต่เรื่องราวเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาจนจิตใจนั้นเป็นทุกข์ไม่เป็นอันกินอันนอน เดือดล้นหวานละแวงอยู่ตลอดเวลาชายทั้งสองคนนี้ก็พากันมาไม่ใช่ว่ามาขอเข้ามาแต่อย่างเดียวยังมียารักษาโรคอีกหลายอย่างทั้งยาแก้ไข้ยาแก้ปวดยาสามัญประจำบ้านต่างๆเอามาถวายให้เนรน้อยด้วยเพื่อเป็นการขอเข้ามาที่ได้ล่วงเกินแม้ว่าทั้งสองนั้นจะมีสำเนึกที่ดีและเนรน้อยก็ไม่ได้ติดใจเอาความจองเวรจองกรรมโอสิกรมให้ชายทั้งสอง พร้อมกับโอ่หน้าที่ฆ่าตัวตายไปก่อนหน้านั้นแล้วแต่คำว่ากรรมผู้ใดได้ก่อกระทำขึ้นมาแล้วแม้ผู้ถูกกระทำจะไม่ติดใจจองเวรจองกรรมก็ตามแต่กรรมที่ทำนั้นมันได้เกิดขึ้นมาแล้วมันยากที่จะหักลบกบหนี้กันได้โดยเฉพาะการกระทำกรรมกับผู้มีศีลธรรมชั้นสูงผู้ที่ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบกระทำแต่กรรมดี กรรมนั้นจะสนองรุนแรงและรวดเร็วมากพระท่านจึงสอนไว้ว่าถ้าคิดจะทำกรรมจะก่อกรรมทำเข็ญให้หลีเลี่ยงอย่าได้ก่อเวรสร้างกรรมกับผู้มีศีลสูงเป็นอันขาดพอตาพาดท่ามาเมื่อไหร่เอเวจีนรกเป็นที่หวังได้เสมอดุดดังพระเทวทัตที่คิดจะทำร้ายแต่พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลากรรมนั้นหนักหนาจนทรณีรับไม่ไหวน้ำหนักแห่งกรรม ที่ได้กระทากับผู้มีศีลธรรมสูงนั้นแม่ธรณีไม่สามารถรับน้ำหนักกรรมได้จนกลายเป็นธรณีสูบสูบเอาพระเทวทัตดิ่งลงสู่นรกนั้นทันทีถูกกักขังอยู่ในนรกอเวจีไม่มีวันได้พุทีิเกิดกรรมนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมหนักหรือกรรมเบา แล้วแต่ผลของกรรมที่ได้กระทํานั้นเมื่อชายทั้งสองได้มาขอเข้ามากรรมกับเนนน้อยแล้วก็ได้พากันขอตัวกลับไปเนนน้อยก็ได้ายหน้าขึ้นไปทางภาคเหนือเดินมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเลยเดินลัดละละเลาะเลียบริมฝั่งแม่น้ําโขงข้าที่ไหนก็นอนที่นั่นตามวิธีของพระธุดงภพระปา่าโดยจุดมุ่งหมายปทางของเนนน้อยจะไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปังอำเภอเปล่าจังหวัดเชียงใหม่การเดินทางด้วยเท้าที่เป็นระยะทางที่ไกลแสนไกลอาจจะต้องใช้เวลานานเป็นหลาเดือนกว่าจ,จะไปถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องผ่านป่าผ่านเขาผ่านอุปสรรคมากมายนานะประการดุดเป็นด่านทดสอบจิตใจใครดีใครจะอยู่ระหว่างธรรมกับกิเลสดุดดังหลวงปู่ท่านให้คำคมกับทุกสิทธิ์ว่า ต้องสู้กับมันให้ตายไปข้างหนึ่งกิเลสตายเราชนะกิเลสไม่ตายเราก็เป็นคนแพ้แม้การเดินทางจะยากลำบากเน้นน้อยผู้ผ่านดาน่านทรเาหดมาแล้วหลายด่านและเพื่อนผ่านความตายมาอยู่จบก็ไม่มีความหวั่นเกรงเกรงกลัวสิ่งใดๆกับอันตรายที่ดักรอยอยู่ข้างหน้าการที่จะต่อสู้กับกองทัพกิเลสนั้นต้องมีใจนักเลงพอต้องกล้าพอกล้าได้กล้าเสียกับมัน ต้องมีสติปัญญาที่ดีและมั่นคงจึงจะต่อสู้ห้ำหั่นกับมันได้ถ้าโมแต่ไปหลาะแหละย่อแยดก,กับมันก็มีแต่แพ้กับแพ้อย่างเดียวนักปฏิบัติที่ดีจะต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นและเด็ดเดียวมีศีลสมาธิปัญญาเป็นบาดเป็นฐานเพราะนักต่อสู้กับกองทัพกิเลสนั้นต้องมีก่อป้องกันนั่นก็คือศีลสมาธิคือใจตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว เมื่อสองอย่างนี้สมบูรณ์แล้วปัญญาก็ย่อมเกิดตามมาแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังจเจริญในธรรมนะครับถ้าจิตใจของเรามีธรรมนำใจทําอะไรก็มีความสุขชุ่มเย็นอยู่ในจิตในใจตลอดเวลาถ้าปัญญากเกิดตามมาปัญหาทางตั้ของชีวิตย่อมไม่มีเพราะปัญญาสามารถลบลีกหาทางออกได้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังมีความสุขกับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับวันนี้แอดมินก็ข,ขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ